ถ้าคุณกำลังหา Ford เกียร์ออโต้ไม่เกิน 500,000 คันนี้ 449,000 เป็นคำตอบของคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Hello ทุกคนค่ะ วันนี้อยู่กับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ซึ่ง proud to present มาก ๆ เลย เพราะว่าวันนี้ได้ทั้งหล่อ smart มาดแมน option เยอะ ช่วงล่างแน่น พร้อมทั้งงวดก็ดีอีกต่างหาก โอ้โห จัดเต็มขนาดนี้ ทุกคนคะคิดว่ายังไง 449,000 แต่พี่ได้เกียร์ออโต้ไปพร้อมทั้งได้เป็นเจ้า Ford ตัวสายลุยแบบนี้อีกด้วยค่ะ ข้างหลังเลยเป็น Ford Ranger นะคะ เจ้าตัวนี้ก็คืออย่างที่เห็นก็คือหล่อเหลาเอาการกันเลยทีเดียวค่ะนี่บอกเลยไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อหรือแม้แต่ดอกยางลายยางเอง แม้แต่แม็กเองก็ตามนะคะ เอาว่าสายลุยเนี่ยน่าจะถูกใจกันพอสมควรเลยล่ะค่ะสายบรรทุกสายจุของก็คือตัวใหญ่ๆเบ้งๆพร้อมจุของได้เยอะๆแบบนี้เลยค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้วยนะจ๊ะ เซ็นเซอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลย ก็คือเวลาถอยนี่คือดังปี๊บๆแน่นอน กุญแจก็ยังเป็นกุญแจรีโมท2ดอกอีกด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคุณจะถูกใจกับสิ่งนี้แน่นอน มาต่อกันเลยค่ะ ภายในนี่คือบอกเลยว่าแน่นๆ ปักๆเลยนะคะ ก็จะเสียบกุญแจก่อน แล้วเรารอดูกันค่ะว่าเป็นยังไง โอ้โห ทุกอย่างใหม่มากเลยนะคะ อย่าเบรกค่ะ แล้วก็สตาร์ทกันเลย ว้าว ไม่ได้ต่างอะไรจากออกห้างป้ายแดงเลยนะคะ ที่สำคัญคือ status ค่ะ ภาษาไทยจ้ะ บอกเลยว่าง่ายฟังก์ชันเลิศครบมาก ๆ เลย เอาละค่ะ ในส่วนของ media phone นะคะ โทรศัพท์มือถือเรดิโอต่างๆนะคะ ครบครันมาก ๆ ที่สุดค่ะ แม้แต่แผงแอร์ทุกอย่างก็คือครบมาก ๆ เลยนะคะ เกียร์ที่เป็นเกียร์ออโต้นั่นเอง อื้อหือเลิศมาก ที่สำคัญนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้ ระบายความร้อนได้ดีซะด้วย แล้วก็ ไม่ยังไม่ได้เตรียมนะ book service ค่ะ เหมือนจะไม่ได้แกะใช้งานเลยนะ เลิศ ที่สุดแหละจังหวะนี้นะคะ แล้วก็ระบบต่างๆนะคะ พับปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างก็พับปรับไฟฟ้า แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าน่าใช้งานสุดๆเลยค่ะ คุณไปดูเลยค่ะ ในงบราคาตลาดเนี่ยเท่าไหร่อะไรยังไงบอกเลยว่าคันนี้ก็คือที่สุดแห่งความคุ้มแล้วล่ะค่ะ ช่วงล่างก็ดี แล้วห้องเครื่องล่ะคะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันค่ะ ใครเป็นสายลุยนะ ถูกใจคันนี้มากๆ พร้อมทั้งอู้ มีโช้คอัพด้วยเห็นปะ นี่นะคะ สุดๆไปเลย นอกจากนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคราบสนิมคราบน้ำมันย้อยอะไร ใหม่มากเลยนะ เอาดีๆ Serial Number ก็ยังมีนะคะ แผ่นเพจป้ายมอกรองมาตรฐาน แม้แต่หัวน็อตเองเนี่ยยังไม่เคยขัดเลยนะ 449,000 แล้วคุณพร้อมเป็นเจ้าของคันนี้หรือยังคะ ถ้าพร้อมเป็นเจ้าของคันนี้แล้วเนี่ยจีน่าให้ออกรถเริ่มต้นที่แบงค์แดงใบเดียวเครดิตดี ออกรถ100เดียวค่ะ มาได้เลย ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญาฟรีทั่วประเทศแน่ ๆ ค่ะ บอกเลยรถคันนี้นะคะ เป็นแบบ popular มาก ๆ ในยุคสมัยนี้ คุณเป็นคนที่เท่ใช่ไหม แล้วคุณต้องการรถยนต์ที่เท่เหมือนกัน คันนี้จัดไปค่ะ งวดก็ถูก งบก็ดี ดีไซน์ก็เลิศไปค่ะ